จากกรณีเมื่อวันที่ 27 เมษายนพิธีกรข่าวบันเทิงช่อง 8 ให้ข้อมูลว่าสาวข้างกาย สามีนางร้ายเคยทำงานที่คลินิกความงามของเป๊กและธัญญา แต่โดนไล่ออกไปแล้วตอนนี้ไปเป็นเซลล์ขายรถตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น แต่พีคกว่านั้น คือไม่ได้ถ่ายรูปคู่แค่พี่เป๊กและพี่ธัญญาแต่แม่หนิงก็เคยมีเฟรมเป็นรูปคู่มาแล้ว แถมแม่หนิงยังตกใจฉันไปถ่ายรูปคู่ผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่จำไม่ได้เลย พอเห็นภาพนี้งงมากอาจจะเป็นภาพสมัยก่อน อาจจะมาขอถ่ายรูปกับดาราแม่เลยไม่ได้จำว่าเป็นใครแต่ตอนนี้แม่น่าจะจำได้ขึ้นใจ หลังจากแม่หนิงฟ้องศาลไปเรื่องบุคคลที่3สาวคนนี้ก็เครียดให้เพื่อนโทรหาแม่ว่าตอนนี้เป็นข่าวแล้ว แต่พอหนิงบอกจะหย่าผู้หญิงคนนั้นก็ใช้ชีวิตลันล้าเมื่อวานยังไปเที่ยวกันอยู่เลยไปกับผัวแม่อยู่แล้วจริงๆไม่ควรไปไหนไกลอีกเพราะยิ่งไปตอนนี้ชาวเน็ตจะเก็บหลักฐานมาให้แม่ได้อีก